สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวพวกท่านนะครับ วันนี้ชวนฟังมันวินิวิสดอมนะครับ จงก้าวเดินอย่างมั่นใจถึงจะผิดพลาดบ้างไม่เป็นไร เพราะแค่คุณกล้าฝันและลงมือทำคุณก็ชนะไปแล้วครึ่งทาง มาจากทวีตแกนะฮะ ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะมีความฝันเล็กๆ ไม่มีอะไรน่าเสียดายไปกว่าการใช้ชีวิตแบบไร้ความหมาย การใช้ชีวิตที่เต็มด้วยความผิดพลาดยังดีกว่าการไม่กล้าทำอะไรเลย ถึงแม้คุณจะทำผิดพลาดก็จงร้องเพลงตัวเองเถอะ ไม่ต้องกลัวเสียงเพี้ยน เพราะจริงแล้ว คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ ก็เพี้ยนเหมือนกันแหละ นี่ครับ นี่เป็นคำพูดที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ จงก้าวไปอย่างมั่นใจตามเส้นทางในฝันของคุณและใช้ชีวิตอย่างที่คุณจินตนาการไว้ เฮนรี่ เดวิด เทอโรครับ การเทรดนั้นเป็นเกมที่มันไม่ได้ง่ายเหมือนในฝันนะฮะ หลายคนมือใหม่เข้ามา เฮ้ย ฉันได้เรียนรู้เทคนิคจากยอดเซียนแล้วว่ะ ต่อไปนี้ฉันจะรวยละ เหมือนปั่นจักรยานไปสู่เส้นชัย อย่างชิวๆง่ายๆครับ แต่แท้จริงแล้วการเทรดไม่ใช่อย่างนั้นฮะ คุณเข้ามาโอเค อาจจะฟลุกกำไรแล้วก็จากนั้นจะมีการขาดทุนอะไรครับ ทักษะคุณยังไม่ดีพอ ความรู้คุณยังไม่ดีพอประสบการณ์ไม่มีครับ การขาดทุนนี่แหละ คือความจริงของการเทรดครับที่มีนักเทรดจำนวนมาก รับไม่ได้แล้วก็ล้มเลิกไปครับ โดยที่เขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว การขาดทุนหนักนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนี้ ขอให้คุณก้าวข้ามก้าวผ่านแล้วก็เรียนรู้จากมันได้นะ คุณก็จะกลับมาใหม่แล้วก็เติบใหญ่ได้ครับ การเทรดผมชอบเปรียบเทียบว่าเป็นเส้นทางฮีโร่นะครับ ก็คือว่าเริ่มต้นมาครับทุกคนมีความฝันนะ อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินครับ พอเจอความจริงเข้าไปครับ ตรงนี้การขาดทุนหนักครับ หลายคนก็เลิกไปครับ เลิกไป น้อยนักที่จะเปิดใจเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆการขาดทุนนั้น มันมีของดีให้กับคุณครับ ถ้าคุณไม่เจอครับ คนที่นำเสนอประเด็นว่าเฮ้ยจริงๆ การขาดทุนนั้นไม่ใช่เรื่องแย่นะ มันเป็นข้อมูลสำคัญ ให้คุณเรียนรู้แล้วก็เติบโตต่างหาก ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับได้นะว่าการขาดทุน คือข้อมูลในการเติบโตนะ คุณจะเลิกไปครับ คุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยครับที่ออกไปเอ้ยไม่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่นะ คนส่วนใหญ่ออกไปครับ ภายใน2ปีครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ครับ คุณสู้ใหม่ คุณเรียนรู้ต่อไปนะ เดี๋ยวครับ ทุกอย่างจะ make sense ฮะ พอ make sense ปั๊บเนี่ยนั่นแหละครับ การไปสู่ เส้นทาง การไปสู่จุดหมาย คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ทำเงินจากตลาดได้อย่างมากมายนั้น เป็นไปได้สูงมากครับ เพราะว่า คุณจะกลายเป็นคนส่วนน้อยมากครับ ที่จะ ไปสู่จุดสุดยอดของพีระมิดนักเทรดเนี่ย key สำคัญคืออะไรครับ นี่ครับ กล้าฝัน กล้าลงมือทำ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้ครับ ทุกคนคือฮีโร่ครับ ฮีโร่นั้น มันไม่ได้มีแบบ pattern เดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าหน้าตาต้องแบบนี้ รูปร่างต้องแบบนี้ เกิดมาชาติได้แบบนี้ไม่ใช่ครับ ฮีโร่มันอยู่ที่ ความเป็น character ส่วนบุคคลฮะ พี่มาร์คบอกเลยนะครับ อย่ากลัวร้องเพี้ยนครับ แต่จงร้องเพลงของตัวเองเถอะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับที่คุณจะแตกต่าง แต่ ถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ และคุณเดินตามมันนะ ทำฝันให้เป็นจริงนั่นแหละครับ คุณคือฮีโร่แล้ว ทุกคนนะ ผมมั่นใจนะ คน100 คนฮะ ต่างมีความฝันยิ่งใหญ่ครับ คนที่เข้ามาเทรดทุกคนฮะ มีความฝันว่า อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนั่นแหละ เข้ามาด้วยความฝันเดียวกันครับ แต่ พอถึงจุดหนึ่งแล้ว พอเจอเรื่องยาก พอเจออุปสรรค พอเจอการขาดทุนแล้ว พวกเขาอ่ะ จะ ตีความว่าการขาดทุนความผิดพลาด มันเป็นเรื่องแย่ หลายคนถึงขั้นโยนความผิดให้กับตลาดหุ้น โยนความผิดให้กับอะไรต่างๆนานาที่ไม่ใช่เขา นั่นเป็นมุมมองที่ ผู้แพ้เขาทำกันครับ แต่ถ้าคุณนะได้เรียนรู้ และยอมรับได้ว่าเฮ้ยความจริงเว้ยความผิดพลาดทั้งหมดนั้นนะ มันอยู่ที่เราอะตลาดไม่ผิดหรอกตลาดมันก็เป็นเช่นนั้นเอง มันก็เคลื่อนไหวตามเหตุปัจจัยเอง เราต่างหากที่ จะต้องรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็ ป้องกันความเสี่ยง ของตัวเอง การป้องกันความเสี่ยง คือสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้และควบคุมได้นะครับ ถ้าคุณยอมรับข้อนี้ได้ปั๊บเนี่ย โลกเปลี่ยนครับ โลกเปลี่ยนนะครับเนี่ย คุณจะมาอยู่ในจุดที่ เป็นการเกิดใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในแง่ที่ดีขึ้นครับ เมื่อคุณมองว่าการขาดทุนและทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับ มันคือของขวัญนะมันนะครับ คุณจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยจะเป็นเส้นทางการเรียนรู้ครับ คุณเรียนรู้ได้ครับเนี่ย slow path to mastery นะครับ ดังนั้นนะครับ ให้คุณแยกเงี้ยนะ ความฝันคุณกับความจริง ความฝันนั้นอ่ะอย่าได้ลด ระดับมัน โอเคไหมครับ สมมุติว่าคุณฝันอยากมีทรัพย์ทางการเงิน อยากจะมีเงิน100 ล้านแล้วกันง่ายๆอย่าได้ลดว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ววะ กูขอแค่10 ล้านก็พอ หรือว่ากูขอแค่เท่านี้ไม่เอาครับ ตั้งเอาไว้ที่100 ล้านเหมือนเดิม และจากนั้นฮะ ไปปรับปรุงวิธีการที่จะไปถึงฝัน100 ล้านนั้นให้ได้ ด้วยการนะครับ ด้วยการกลับมาทำโดยให้ควรค่า กับเงิน100 ล้านนั้น ทักษะครับ หา skill ที่ทำให้คุณเติบโตและพาไปสู่จุดนั้นให้ได้ครับ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำ ดำรงความฝันไว้ เดินตามและก็สร้างตัวเองพาตัวเองให้ไปสู่ความฝันให้ได้ ระหว่างทางนะครับ พยายามไม่อยากสะสมทักษะ สะสม skill สะสม item อะไรก็ตามครับ ที่ทำให้คุณไปถึงจุดหมายได้ นี่แหละ คือเส้นทางฮีโร่อย่างแท้จริง ฮีโร่นั้น จะไม่ได้ยุบ จะไม่ได้ท้อถอย จะไม่ถอดใจ จะไม่ตายเพราะอุปสรรคครับ อะไรก็ตามครับ ที่ไม่สามารถฆ่าคุณได้ สิ่งนั้นจะทำให้คุณเติบโตขึ้นครับ คำพูดนี้ผมชอบมาก จากหนังสืออะไรสักอย่างนะ Old Man and the Sea มาถ้าจำไม่ผิดนะครับ Ernest Hemingway นะ อะไรก็ตามนะครับ ที่มันฆ่าคุณไม่ได้ สิ่งนั้นจะทำให้คุณเติบโตครับ การเทรดนั้นไม่ได้ฆ่าคุณนะครับ ความเจ็บปวด ความล้มเหลว การขาดทุน การล้างพอร์ต เงินหมดไป มันฆ่าคุณไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าคุณนะ เอาความเจ็บปวดนั้น เอาข้อมูลที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั้น มากาง มาเรียนรู้ทำความเข้าใจและแก้ไขให้ดีขึ้นนะเมื่อนั้นนะครับ ความเจ็บปวดนั้น สิ่งที่ทำลายคนนั้น มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นครับ นี่แหละ คือวิถีฮีโร่ครับ ทุกคนเป็นฮีโร่ครับ ถ้าคุณมีความฝันนะครับ ฝันใหญ่ และคุณยังคงลงมือทำคุณไม่ยอมแพ้ คุณคือฮีโร่ครับ ขอให้คุณนั้น ตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อ เรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองครับ โดยเฉพาะการเอา feedback จากความผิดพลาดคุณนั้นมาทำให้คุณเก่งขึ้นครับ เมื่อก็ตามครับที่คุณมองว่าเฮ้ยความผิดพลาดนั้นมันคือ gift เว้ย มันคือของขวัญ มันคือของดี คือข้อมูลเมื่อนั้นนะครับ คุณจะเรียนรู้จากมันแล้วคุณจะเติบโตนี่ครับ นี่จุดเปลี่ยนสำคัญของการ ที่เรียกว่า aha moment นะครับโอ้ make sense ด้วยการขาดทุน ไม่ใช่เรื่องแย่นี่หว่า มันทำให้ฉันเติบโต make sense แหละ จากนี้ไปทุกการขาดทุน ทุกความผิดพลาด ทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด ข่าวสารต่างๆ ข้อมูลต่างๆจากเซียน มันเป็นความรู้อย่างทั้งสิ้นครับ อย่าครับ อย่าเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับเอ้ย อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วครับ จงเปิดใจเรียนรู้เสมอ แม้แต่คนที่เขา มีอายุการเทรดน้อยคุณ แต่ถ้าคนนั้นอ่ะ เขาเก่งกับคุณ เขามีความรู้ เขามี มุมมองที่เฉียบคมกับคุณนะ เปิดใจเรียนรู้จากเขา ไม่แน่นะครับ คนที่ทำให้คุณเติบโตและพุ่งทะยานนั้น อาจจะไม่ให้อาจารย์ที่มีประสบการณ์ 40-50 ปีก็ได้ แต่จะเป็นเนี่ยรุ่นน้องคุณนี่แหละ ที่เขามาเพิ่งมาเนี่ย เขาเพิ่งมาเขาอายุงานน้อยคุณ แต่เขา ดันคมกว่าเก่งกว่าแล้วเข้มข้นกว่า คนนั้นแหละครับ อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญให้คุณเติบโตแล้วก็ได้จิ๊กซอว์สำคัญให้เติบโตไปได้นะครับ เปิดใจเรียนรู้ครับ แล้ว คุณจะไปถึงจุดหมาย ไปถึงความฝันที่คุณตั้งใจแน่นอนครับสู้ๆทุกคนนะครับฮีโร่นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ